มาเข้าสู่ขั้นตอนการดัดแปลงให้เป็นผ้าถุงสำเร็จกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนวัดจากเส้นเอวลงมานะคะ ตามเส้นกลางหน้านะ วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับ 50 เซนหรือความยาวเอวเข่านะคะพอวัดลงมาเรียบร้อยแล้วขีดเส้นพาดไปทางชิ้นหลังได้เลยค่ะ เราจะทำกันอยู่ที่ 2 จุดนะคะ ก็คือจุดความยาวเอวเข่านะคะ กับจุดความยาวของผ้าถุงนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ จุดนี้ให้นักเรียนวัดไปทางฝั่งชิ้นหลังและวัดมาทางฝั่งชิ้นหน้านะคะ ข้างละ 3 เซนนะคะ ของครูเป็นตัวเล็กนะคะ ตัวเลขในไม้บรรทัดอาจจะไม่ตรงนะ มาที่จุดนี้กันบ้างนะคะ ให้นักเรียนวัดไปทางชิ้นหลังและวัดมาทางชิ้นหน้านะคะ ข้างละ 2 เซนค่ะ นะคะ พอเราได้เส้นแบบนี้เราจะทำการขีดเชื่อมเส้นหากันนะคะ ชิ้นหน้ามาที่ความยาวผ้าถุง ชิ้นหลังมาที่ความยาวผ้าถุงนะคะ จากนั้นนะคะจากบริเวณเส้นสะโพกล่างนะคะ วาดโค้งช้อนเส้นให้มาหาจุดที่เป็นความยาวเอวเข่านะคะ เรียบร้อยค่ะ ฝั่งตะเข็บข้างนะคะ มาที่ชิ้นหลังนะคะตำแหน่งกลางหลังนะคะ ให้นักเรียนวัดเข้ามาเท่ากับ1เซนนะคะ แล้วขีดเป็นเส้นตรงๆลงมาหาเส้นสะโพกล่างค่ะ ในส่วนของการเอียงบริเวณนี้เส้นแดงๆที่ครูเพิ่งขีดเมื่อสักครู่นี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะติดซิปนะคะ ในส่วนของความยาวซิปนะคะ ให้นักเรียนล็อกซิปที่ตำแหน่งเส้นสะโพกล่างได้เลยนะคะ ที่ตำแหน่งนี้นะคะ ตัดชิ้นหลังแยกออกไปค่ะ เก็บชิ้นหลังไปได้เลยนะคะ ที่ชิ้นหน้านะคะ ให้นักเรียนก๊อปชิ้นหน้าออกมาให้เต็มแผ่นนะคะ เป็นชิ้นหน้าที่เป็นซ้ายและขวา ตอนนี้เรามีแค่ครึ่งเดียวนะคะก๊อปเขาออกมาให้เต็มแผ่นก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะก๊อปออกมาเต็มแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการแยกแบบตัดของชิ้นหน้านะคะ เพื่อให้มีจุดที่เราจะเกยป้ายกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่ปลายเกล็ดนะคะ ขีดยาวตรงๆลงมาหาความยาวกระโปรงได้เลยค่ะ ทำการผ่าแยกนะคะ ผ่าแยกเส้นที่เราขีดยาวลงมาถึงชายกระโปรงนะคะ ผ่าแยกไปตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางระหว่างความกว้างเกล็ดเลยค่ะ แยก pattern นะคะแยก pattern ให้ชิ้นนี้แยกออกจากกันความกว้างอยู่ที่ 35-40 เซนนะคะแล้วแต่ความกว้างของผ้าที่มีนะคะสำหรับช่องนี้นะคะต้องดูที่ผ้าเราเป็นหลักด้วยเนาะก็ประมาณ 35-40 เซนอยู่ที่ประมาณนั้นนะคะแทรกกระดาษเข้าไปเลยค่ะ เมื่อแยกความกว้างที่เราต้องการแล้วขีดเชื่อมเส้นหากันนะคะเส้นสะโพกล่างนะคะ สะโพกบน เส้นความยาวเอวเข่านะคะหรือจุดที่เราวัดลงมา50เซนนั่นเอง ความยาวกระโปรงค่ะ จุดสกอตเทปเรียบร้อยค่ะ เติมกระดาษเรียบร้อยนะคะขีดเส้นเชื่อมหากันเรียบร้อยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของบริเวณเอวนะคะอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของเกล็ดนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของเกล็ดนะคะขีดเส้นหากันตรงๆเลยนะคะขีดเส้นหากันตรงๆบริเวณเส้นเอวแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราขีดเส้นเชื่อมหากันตรงๆแล้วนะคะในจุดส่วนที่เราผ่าแทรกกระดาษเนี่ยค่ะจากความกว้างเกล็ดจุดนี้และจุดนี้แบ่งครึ่งกันนะคะแบ่งครึ่งกันนะคะ ในตำแหน่งที่แบ่งครึ่งกันนะคะให้นักเรียนวัดลงมานะคะเซนครึ่งนะคะวัดลงมาเท่ากับเซนครึ่งแล้ว mark เอาไว้ลักษณะนี้นะคะจากนั้นขีดเชื่อมเอวนะคะจากความกว้างเกล็ดฝั่งนี้และความกว้างเกล็ดฝั่งนี้นะคะมาหาในตำแหน่งที่เราวัดลงมาเซนครึ่งนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่จะทำให้ชายของผ้าถุงสำเร็จไม่ห้อยลงไปนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนตัดออกมาตามรูปร่างของผ้าถุงได้เลยค่ะ จุดที่เราจะพับเกยนะคะจะเป็นจุดที่ครูย่าทำเส้นเอาไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้รูปร่างแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาหาจุดล็อกนะคะจุดล็อกที่บริเวณข้างหน้าตรงบริเวณพับเกยนะคะให้นักเรียนวัดลงมาตามเส้นนะคะเส้นตรงๆนี้ค่ะวัดตามเส้นตรงๆลงมาเลยเท่ากับ30เซนนะคะแล้วก็ mark เอาไว้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากจุดนี้นะคะถึงจุดนี้ที่เรา mark เอาไว้จะเป็นตำแหน่งที่เราเย็บล็อกนะคะเราลองมาพับ pattern เราดูก่อนไปวางผ้าจริงกันค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำการเย็บล็อกนะคะ เย็บล็อกตรงนี้ก็จะเป็นเกล็ดที่เดี๋ยวเราต้องไปเย็บนะคะ เย็บก่อนที่จะไปประกอบกับตัวซับในและก็ตัวกระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ่าเกยนะคะ จุดนี้นะคะ ถ้าผ้าเยอะเกยได้เยอะเลยนะคะ ถ้าผ้าน้อยก็เกยตามลักษณะของผ้าน้อยนะคะ โอเคค่ะ แพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ